สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้พ่อควานเนี่ยปะพาน้องควานมาตัดหญ้านะครับ ที่เดิมนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับ นี่ครับน้องควานของเรานะครับ <laughs> มากันสองคนครับวันนี้มารถคันเดียวนะครับ เหลืออีกประมาณสองคันรถนะครับ ที่พ่อควานได้มาซื้อไว้นะครับวันนั้น วันนั้นมา ตัดไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ฝั่งนี้ ประมาณสามคันรถนะครับ วันนี้เอาไปคันรถหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ตัดแป๊บเดียวครับ เครื่องพังละ เครื่องแห้งนะครับ เครื่องน็อกไปแล้ว บรรยากาศครึมๆนะครับ เหมือนจะฝนตก มาตั้งแต่เช้านะครับ ระยะทางมาก็สาม จากบ้านมาก็ประมาณสี่สิบกว่าโลนะครับ ไปกับแปดสิบกว่า ไกลก็ต้องมานะครับ เพราะทางนู้นเราไม่มีหญ้านะครับ ไกลก็ต้องมา ฝากแม่แม่ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ นี่ มาถึงแล้วนะครับ จะมาตัดหญ้าครับมาถึงแล้ว เอ้าไม่ใช่จอดรถห่างไปไว้ไหน ลูกชายทั้งหลายรอกินอาหารอยู่นะครับ <coughs> เพิ่งมาถึงเมื่อกี้นะครับ พ่อควานก็หิวข้าวแล้ว ยังไม่ได้กินข้าวเลย ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย ลูกชายนี่รอกินเอากินเอาเลย เอาลงตรงไหนดีไว้ไหน ฮะ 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 ถือกล้องนี่ อ๋อกินใบไม้ ใบขนุนนะครับ ใบขนุนก็กินนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ไอ้ออกก่อน
ไปแล้วไปแล้ว จะต้อง
น้องควาน เอาไปให้พี่ผู้พันก่อน สวัสดีครับลูกเร็ว ครับสวย ผู้พันครับเร็วเสียง นี่ บอกตัวนี้ครับตัวนู้นครับแทน ไปเอาไปให้ น้องไปทำ อาหารมื้อเที่ยงนะครับ อาหารมื้อเที่ยงครับ นี่นายเอาเชือกขึ้นด้วยนายเชือกขึ้นเอาเครื่องขึ้นด้วย กินทั้งวัน เดี๋ยวไปดูพี่ผู้พันหน่อย ครับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ